ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะผมเราเนี้ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะผมซึ่งของวันนี้ที่ผมมาตามหากันนั่นก็คือ Spooky Mushroom Cat นะผมหรือว่าน้องแมวตัวสีทองอันนี้นั่นเองนะผมของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมดแค่ 1,200 ชิ้นเท่านั้นนะครับและตอนนี้ก็ไปเพียงแค่ 4 ชิ้นเท่านั้นเองนะครับส่วน map ที่เราจะไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map RO Bio Robot นะเพื่อนๆซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในเกมนะครับผมหน้าตาเพื่อนๆทุกคนก็จะเป็นแบบผมตอนนี้เลยนะครับผมโดย quest ของเขานะครับจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับเพื่อนให้เพื่อนกดมาดูได้เลยนะที่เขาจะเขียนว่า UGC Event ตรงนี้อยู่นะครับกดขึ้นมาครับผมพอกดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยของเพื่อนๆคนไหนเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีอยู่2ฝั่งนะเพื่อนมันจะมีฝั่งสีแดงกับฝั่งสีฟ้านะแต่ quest วันนี้ที่ผมพามาทำก็คือฝั่งสีฟ้านะผมแล้วก็ไอ้ quest สีแดงอ่ะผมไป search หาข้อมูลมาเนี่ยมันไม่มีอะไรขึ้นนะผมก็เลยไม่ทำนะผมเลยมาทำอันนี้แทนนะ quest ของเขานะครับ quest น้องหนูตัวสีทองตัวนี้นะเพื่อนๆเขาให้เราทำทั้งหมดด้วยกันอยู่4อย่างนะผมซึ่งอย่างแรกเนี่ยเขาให้เราเล่นเป็นเวลา 1.5 ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็อย่างที่2เนี่ยเขาให้เราเก็บเหรียญให้ได้ทั้งหมด250เหรียญนะครับแล้วก็อย่างที่3นะครับผมเขาให้เรามีชีวิตรอดทั้งหมด1ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็อย่างที่4นะครับเขาให้เรา invite friend นะครับผมแต่ quest จริงๆของเราครับเพื่อนๆมีแค่2อย่างเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่ามันง่ายมากๆนะครับผมอย่างแรกนะครับผมเราก็แค่ on เวลาให้ครบ 1.5 ชั่วโมงนะครับผมไม่แน่ใจว่า1ชั่วโมงครึ่งหรือเปล่านะน่าจะ1ชั่วโมงครึ่งนะครับเพื่อนๆแล้วก็อย่างที่2นะครับผมเขาให้เราเก็บเหรียญทั้งหมด250เหรียญเนี่ยอันนี้เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปทำนะครับผมส่วนอย่างที่3นะครับเมื่อกี้เนี่ยก่อนผมอัดคลิปนะผมได้ทำการทดลองของผมมาแล้วนะผมลองไปตายนะผมสรุปเวลาตรงนี้ก็ไม่รีนะครับเพื่อนๆแล้วก็ผมออกเข้าเกมใหม่นะเวลาตรงนี้ก็ไม่รีนะใครที่จะเข้ามาเล่นใหม่นะผมแนะนำให้รีบเข้ามาทำกันนะผมเพราะ quest ตอนนี้มันทำง่ายมากๆนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ย invite friend เพื่อนๆก็ไม่ต้องชวนใครมาก็ได้นะผมเพื่อนๆสามารถกดเคลมได้เลยนะครับก็สรุป quest เราก็จะมีแค่ quest 1กับ quest 2เท่านั้นนะครับผมไปครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปหาเหรียญในเกมนี้กันนะครับผมกดสตาร์ทได้เลยนะครับหลังจากที่เราอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเพื่อนๆผมบอกเลยครับรอบนี้มันเปลี่ยนจากรอบที่แล้วเล็กน้อยนะครับผมเพราะรอบนี้เนี่ยที่ผมไปเล่นมานะครับผมเราฉีดยาไอ monster robot เนี่ยเราได้แค่เหรียญเดียวเท่านั้นนะครับผมซึ่งต่างจากรอบที่แล้วเนี่ยเราได้ถึง5เหรียญเลยนะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เพื่อนๆมาจิบกาแฟกันละกันผมขอจิบกาแฟชิวๆก่อนละกันนะผมเอา coffee อะ coffee <laughs> ขออนุญาตจิบกาแฟผมให้มันคล่องคอนิดนึงนะครับผม อ่ะดกเลยนี่นะครับเขามีอาวุธให้เราด้วยครับผมอาวุธให้เรามาเล่นนะเราขอเก็บ lightsaber แล้วกันนะผมป้องกันตัวนะ วิชากระบี่กระบองต้องมีนะผม พอเข้ามาแล้วนะเพื่อนเขาจะให้เราเลือกห้องนะซึ่งอันนี้เขาไม่น่าจะให้เราเลือกครับผมเพราะเหลืออยู่ห้องเดียวเท่านั้นครับผมนี่นะให้เพื่อนวิ่งมาตรงนี้ครับเสร็จแล้วเพื่อนๆกดเคมไม่ได้ครับเพื่อนๆชิบหายละเดี๋ยวผมขออนุญาตออกเข้าใหม่ก่อนนะครับเพื่อนน่าจะ bug นะครับผมอ่ะมีห้องนึงเดี๋ยวขอไปลองห้องนึงแล้วกันนะได้ไหมวะ รหัสผมน่าจะติด bug นะเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตออกสักแป๊บนึงนะเอาเซิร์ฟเดิมนะเพื่อนๆติด bug อีกไหมล่ะทีนี้ นี่ครับกดตรงนี้นะครับผมเห็นไหมชื่อเรามาแล้วนะครับผมเราถึงจะเข้าห้องได้นะครับผมพอเราเข้าห้องเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเอา lightsaber เราหายไม่เป็นไรครับผมช่างมัน พอเมื่อเข้าห้องมาเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนสังเกตทางด้านขวามือก่อนเลยนะครับผมที่เขาจะมีแต้มนะเห็นไหมตอนนี้เหรียญผมมีทั้งหมดแค่7เหรียญนะครับเพื่อนๆ ซึ่งวิธีการหานะครับให้เพื่อนๆทำตามผมได้เลยนะผมอย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนมากด new robot ตรงนี้นะ สร้าง robot มาก่อน1ตัวนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆต้องมาเก็บไวรัสนะครับผมโดยวิธีการเก็บไวรัสเนี่ยให้เพื่อนหยิบปืนข้างล่างมานะเห็นไหมครับเพื่อนๆที่มันจะมี1 2 3ตรงนี้นะให้เพื่อนหยิบปืนอันแรกมานะครับเสร็จแล้วมากดเก็บตรงนี้นะผมแล้วด้ามลูกกระสุนปืนของเรามันก็จะเปลี่ยนสีนะอันนี้ผมขอเก็บสีเขียวแล้วกันเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนวิ่งมาฉีดยา robot ตรงนี้นะครับเพื่อน ขออนุญาตฉีดเข้าหัว เปิด นี่นะครับเราฉีดไปแล้วนะครับเลือดเขาลด5นะเพื่อนๆดูในจอก็ได้นะผมเห็นไหมตอนนี้เลือดเขาเหลือ95นะครับเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ต้องรอยาออกฤทธิ์ก็ได้นะครับผมรอบนี้นะเพื่อนๆสามารถกด remove robot ได้เลยนะครับก็คือการฆ่าน้องเลยนะครับผมไม่ต้องรอยาออกฤทธิ์นะผมฆ่ามันก่อนเลือดของเขาก็จะอยู่โชว์ตรงนี้ด้วยนะเพื่อนๆเห็นไหมแล้วเงินเราก็จะได้มา1เหรียญด้วยนะครับเพื่อนๆเห็นเงินไหมตอนนี้จาก7ขึ้นมาเป็น8แล้วผมก็ให้เพื่อนๆทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมนี่นะ new robot ปั๊บเก็บไวรัสปุ๊บเข้าประตูมาปั๊บแล้วก็จึกหัวได้เลยนะครับผมโป๊ะ อ้าวโป๊ะเรียบร้อยครับรีบออกครับผมพอเสร็จแล้วปุ๊บก็ให้เพื่อนๆวิ่งมาตรงนี้ได้เลยแล้วก็กด remove นะครับผมทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆมันจะได้เร็วๆนะครับผมซึ่งผมเมื่อกี้ไปลองฉีด2เข็มมาเนี่ยผมมองว่ามันไม่มีประโยชน์เลยนะเพราะเงินเราได้แค่1เท่านั้นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมลองให้เพื่อนๆดูนะครับผมเราต้องลองให้หมดนะครับเพื่อนๆจะได้กระจ่างนะจะได้เข้าใจแบบเคลียร์ๆนะครับผม กด new robot ปุ๊บสีแดงแล้วก็เก็บไวรัสครับผมรอบนี้ผมจะฉีดเขา2เข็มนั้นเพื่อนโบ๊ะ1เข็มครับเดี๋ยวเรารีบออกไปครับผม ขอเขาหน่อย โป๊ะ2เข็มนะครับผม นี่นะครับผมเลือดเขา2เข็มนะเงินจากเดิมเมื่อกี้ของเรานะขึ้นมาแค่เข็มเดียวนะเพื่อน หรือเปล่าเมื่อกี้เรามีเท่าไหร่ ผมไม่ได้มองด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวผมรออีกทีก็ได้นะผมขอคาดมันก่อนละกันพอรอบแรกที่ผมเข้ามาทำเนี่ยผมฉีด2เข็มมันขึ้นให้ผมแค่เข็มเดียวนะผมก็ไม่แน่ใจว่าสรุปมันขึ้นเข็มละเท่าไหร่กันแน่นะต้องทดลองของอย่างนี้ต้องทดลองให้เพื่อนดูกันจัดไปครับผมนี่ครับเรียกมา1ตัวเก็บปุ๊บตอนนี้เรามี10เหรียญนะจำง่ายๆเลย10เหรียญไม่น่าลืมนะผมสมองปลาทองอยู่นะ1เหรียญปุ๊บ ขึ้นมา1เหรียญนะขึ้นไหมเข็มนี้นะ มาไม่ขึ้นนะครับเพื่อนๆเห็นไหม ใช่ไหม เจอ ขึ้นนะครับเพื่อนๆก็เท่ากับว่าเข็มหนึ่งเนี่ยได้ถึง1เหรียญนะเพื่อนๆแต่เมื่อกี้ผมฉีดไป3เข็มทำไมขึ้นมา2เหรียญวะ ยาปลอมมาดิ ไหนๆก็ไหนๆ1เข็มต่อ1เหรียญนะครับเพื่อนๆโหกี้เป็นตุ๊ดเลยกูแล้วก็กำจัดเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆรีมูฟแม่งเลย อย่ามาห้าวนะครับผมอยู่ในห้องแล้วอย่ามาห้าว และส่วนต่อมานะที่ผมบอกเพื่อนๆนะครับผมว่าตอนนี้นะครับเขาเปลี่ยนใหม่แล้วเพื่อนถ้าเกิดเราตายเนี่ยไอเวลาข้างล่างจะไม่รีนะครับผมแต่ทำไมเวลาเขาเพิ่งมานับให้เราอะฮัลโหลหรือว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้กดสตาร์ทนะมันเลยไม่นับเวลาให้ผมนะครับผม นี่นะเพิ่ง6เอง โอ้โห เอาใหม่ เอาใหม่เลย เดี๋ยวผมลองให้เพื่อนดูเลยว่าเวลามันจะนับต่อไหมครับ ถ้าเราตายนะ เวลาข้างล่างนะครับเพื่อน ที่เขาจะเขียนว่า stay alive นะ ขออนุญาตงงแป๊บ เดี๋ยวบั๊กเดี๋ยวไม่บั๊กนะครับผมเกมนี้นะ มันไม่ค่อยสมประกอบนะเพื่อน ได้กี่เข็มไม่รู้ครับผมฉีดหมดเลยนะ 2 เข็มไหม2 เข็ม ได้เข็มเดียวนะ เนี่ย ผมฉีดไป2มันขึ้นมาเข็มเดียวนะเพื่อน นี่2 เข็มนะครับ ขอเข็มเลย แบบจัดหนักจัดเต็ม เดี๋ยวเราจะให้น้องค่านะ กินกาแฟก่อนไหมล่ะ ค่อยๆคุยกัน เอา ผสมพันธุ์กูปะนี่ เรียบร้อย โดนผสมพันธุ์นะเพื่อนๆ มันเข้าหลังผม อย่างเกเลย เสร็จแล้วมาดู quest ของเรากันนะ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เวลาเนี่ยมันนับต่อกันเลยนะครับผม มันไม่ได้ reset ใหม่นะครับผม ก็เท่ากับว่า quest เนี้ยเราทำจริงๆก็แค่2อย่างเท่านั้นนะครับผม อย่างที่ผมบอกไว้นะ ซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเนี่ยยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ หรือว่ารับไม่ได้ตรงไหนอะไรก็สามารถพิมพ์ถามกันมาได้เลยนะครับผม นี่แล้วก็ก่อนจากกันเก็บเหมือนเดิมครับผม ขออนุญาตเก็บไปทำปกสักนิดนึงนะ lightsaber นี่ ใครห้าวกับศาสตราจารย์เจมส์ขออนุญาตหวด เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหวดให้เพื่อนๆดูก่อนเลยแล้วกัน ว่าเราจะสู้มันไหวหรือเปล่านะ มาดิ เมื่อกี้ใครห้าวนี่ ไอหนุ่มนี่เหรอ เอ้า ทำไมเหลือตัวแค่นั้นนะ ฮัลโหล มาครับ มา เมื่อกี้ตีกูเหรอ มึงเข้าหลังกูเหรอ เข้าหลังกูเหรอ ไอเปียกมันห้าว เรียบร้อย ไม่ได้เปียกหรอกเราเนี่ยครับ ห้าว <laughs> เอาละครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆ และ EP หน้าผมจะพาไปทำอะไรต่อก็ลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า ใครอยากได้ลืมรีบเข้ามาทำกันนะครับ